สวัสดีครับ ผมโมชินะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการบันทึก favorite นะครับ ก็คือเก็บเว็บที่เราชื่นชอบไว้ เกิดครั้งหน้าก็กดเข้าได้เลยอย่างนี้นะครับ สำหรับขั้นแรกนะครับ ก็ไปเว็บที่เราต้องการจะเก็บไว้เลยนะครับ เช่นผมตอนนี้ it4x นะครับ ผมก็เข้ามานี้แล้วนะครับสำหรับ Firefox นะครับ วิธีการเก็บนี้จะง่ายมากเลยนะครับ ก็คือจับตรงแถบนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมาปุ๊บ นี่ฮะมันก็จะเก็บไว้ให้ผมแล้ว it4x สังคมการเรียนรู้เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดสมมุติมีหลายเว็บก็จับลากจับลากก็เรียงลำดับได้เลยนะครับ สำหรับถ้าเกิดเรามีเยอะจนล้นแล้วนะครับ เราไม่รู้ว่าจะดูตรงไหนนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะที่เราบันทึกไว้ เยอะเลยนะครับ แล้วคราวนี้สำหรับใครที่ใช้ IE นะครับขั้นแรกก็เปิดเว็บมาเลยนะครับ ครับผมคราวนี้ก็กดที่รูปดาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ add to favorite นะครับ add ไว้เลย จะ add ลงใส่โฟลเดอร์ไหนชื่ออะไรนะครับ มด favorite สมมุติผมเอาลงลิงก์แล้วกันนะครับ add นะครับ คราวนี้เวลาดูของ IE จะอยู่ตรงกดรูปดาวตรงนี้ครับ คราวนี้กดคำว่าลิงก์นะครับ เห็นไหมฮะ จะโชว์ขึ้นมาแล้ว ครับผม เทคนิคนี้ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ